ทักทายสบายดี FC แฟนคลับ ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค บอสบิ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เคารพรักสู่คู่สู่คนค่ะพี่น้อง ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่สำหรับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค คราวนี้ก็ปังปุริเย่อีกแล้ว เมื่อ 3 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะพี่น้อง เพจดังสบายดีแซ่บโพสต์บอกว่า ป๊าด ได้งานใหญ่อีกแล้ว 9 มกราคม 69 แอดก็เลยไปเบิ่งโลโก้เพจ เป็นของท็อปดารา เฮากะแกะรอยไปหาท็อปดาราทันทีค่ะพี่น้อง ปรากฏว่าท็อปดาราโพสต์เอาไว้เมื่อ 5 วันที่แล้วบอกว่า มาเดอร์แลนด์นะคะพี่น้อง งานท็อปดารา 9 และ 10 มกราคม มาเดอร์แลนด์นะคะ แอดก็เลยเข้าไปอ่าน อ๋อ ในเพจเพิ่นลงไว้ละเอียดยิบค่ะพี่น้อง บอกว่า ครั้งแรกในไทย มาเดอร์แลนด์ เทศกาลดนตรีติดกรุงสุดยิ่งใหญ่ รวมศิลปินอินดี้หมอลำ สองวง 2 วัน 2 คืน สองเวที 2 วัน 2 คืน สนุกเต็มแม็กซ์นะ ตอบโจทย์ทุกกลุ่มแฟนเพลง โดยงานจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 มกราคม 2569 ณ รังสิตเฟส คลอง 6 พร้อมขนทัพศิลปินดังกว่า 11 วง และคณะหมอลำรวม 600 ชีวิตค่ะพี่น้อง มาสร้างความม่วนจอยตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาไปจนถึง 24 นาฬิกา อัดแน่นความมันกว่า 9 ชั่วโมงเต็ม โอ้โห พี่น้อง เตรียมรองรับนักท่องเที่ยวได้กว่า 13,000 คนต่อวัน หมายถึงสถานที่ค่ะพี่น้อง วันแรกคือวันศุกร์ที่ 9 มกราคม 2569 เวทีที่ 1 นะ วงเล็บหมอลำ พบกับความม่วนซื่นของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ วงหมอลำขวัญใจแฟนๆ ที่นำทีมโดยหนุ่มบิ๊ก และชาวคณะพร้อมการแสดงสุดอลังการนะคะพี่น้องคะ เวทีที่ 2 เป็นแบบอินดี้ รวมทัพศิลปินมากฝีมืออาทิ เล็ก รัชเมศ แชมป์ The Voice Thailand นะคะพี่น้อง แชมป์ The Voice Thailand เล็ก รัชเมศ เจ้าของผลงานเพลงใจเป็นนายกายเป็นบ่าว เพลงดังหลายร้อยล้านวิวนะ ไววิทย์ นักร้องและนักแต่งเพลงเพื่อชีวิตยุคใหม่ ที่ยังคงความคลาสสิก ฟรีแฮนด์ วงอินดี้เจ้าของเพลงฮิต ขอให้เธอใจดีนะคะพี่น้อง อันนี้คือเวทีที่ 2 เป็นแบบอินดี้ และปิดท้ายด้วยการแจ้งเกิดของไอรา วงนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการเล่นดนตรีกลางคืน มีซิงเกิลฮิตนะ วิ่งออกไปด้วยความไว สองมัก วันที่ 2 วันเสาร์ที่ 10 มกราคม 69 เวทีที่ 1 เป็นหมอลำ จัดเต็มความอลังการกับคณะหมอลำขวัญใจแฟน ขวัญใจประชาชนเจนใหม่ นั่นก็คือประถมออเดอร์โชว์เป็นวงของคุณพ่อสอดาบสอนะคะพี่น้องปฐมบันเทิงศิลป์ซึ่งวงปฐมออเดอร์โชว์เป็นวงที่2เป็นวงน้องใหม่แอดมินเคยไปเห็นอยู่งาน festival งานลอยกระทงของมหาวิทยาลัยขอนแก่นโอ้ยิ่งใหญ่ค่ะพี่น้องมาพร้อมกับการแสดงที่ทันสมัยและเพลงที่เข้ากับยุคปัจจุบันมาสร้างสีสันตลอดกลางคืนทั้งคืนนะคะพี่น้องเวทีที่2ของวันที่10เป็นแบบอินดี้ก็คือพบกับโชว์สุดแซ่บจากลูกทุ่งสาวสวยสุดฮอตลำไยไหทองคำเจ้าของเพลงผู้สาวขาเราะค่ะพี่น้องบ่มีผู้ใดบ่หูจักเนาะพี่น้องเนาะและที่มาพร้อมแดนเซอร์หนุ่มหุ่นแน่นและท่าเต้นอันเป็นเอกลักษณ์เขียนไขและวานิชนะคะพี่น้องเจ้าของเพลงดังฮิตตลอดกาลแก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครนะคะแล้วก็โลโมโซนิกวงดนตรีร็อกคุณภาพนะคะพี่น้องแบ็คแบนด์วงอินดี้ฟังสบายที่ติดอันดับ top chart แล้วก็ก่อตั้งจากนักเรียนชั้นมัธยม 4 คนและปิดท้ายด้วยวรินทร์ศิลปินน้องใหม่สายโฟกซองเจ้าของเพลงฮิตดอกไม้ในใจฉันโอ้โหพี่น้องภายในงานนอกจากดนตรีแสงสีเสียงกระหึ่มแล้วเนี่ยยังมีความอลังการของโปรดักชั่นจัดเต็มบนเวทีมีโซนต่างๆให้ร่วมสนุกตลอด2วัน2คืนค่ะพี่น้องเตรียมตัวให้พร้อมกับงานนี้ห้ามพลาดกับงานมาเดอร์แลนด์นะปลดปล่อยความสุขความสนุกม่วนจอยบรรยากาศสุดชิลยืนนั่งเวทีไหนก็ฟินแล้วมาเจอกันนะสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถกดบัตรเข้าไปEarly Bird นะเข้าได้ทั้ง2วันบัตรเดี่ยว349 บาทและก็บัตรกลุ่ม4คน 1,200 บาทจำกัด 3,000 ใบเท่านั้นโอ้โหพี่น้องค่ะเปิดขายวันศุกร์ที่ 28 พฤศจิกายน 2568 นี้เวลา 10 โมงเช้าเป็นต้นไปนะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทางสอบถามรายละเอียดได้ที่โซเชียลทุกช่องทางที่ Ninja Perfection นะคะพี่น้อง #Motherland #เทศกาลดนตรี #หมอลำศิลปินลำไยไหทองคำ #บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้องโอ้โหนั่นคือรายละเอียดของงานนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อสนใจก็ติดตามได้เลยใดๆก็ขอแสดงความยินดีกับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดังอีกแล้วโชคดีอีกแล้วนะคะพี่น้องมีโอกาสได้มาร่วมกับท็อปดารามาเดอร์แลนด์วันที่9ด้วยค่ะพี่น้องเด้อของบอสบิ๊กนี้เป็นเวทีหมอลำวันศุกร์ที่9มกราคม 2569 นี้ อย่าลืมไปชมไปเชียร์ไปประชิดติดขอบเวทีให้กำลังใจบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และทีมงาน แอดก็เลยนำเรียน FC แฟนคลับ เพื่อให้ทราบโดยทั่วกันละค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ นั่นคือทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้นะคะพี่น้องนะคะ พี่น้องมาแจ้งข่าวดีสำหรับวันที่ 9 มกราคมนี้ ผู้ใดสนใจค่ะ ก็ไปเบิ่งเพจในท็อปดารามาเดอร์แลนด์ด้วยค่ะพี่น้องเด้อ มื้อนี้แอดขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีมีความสุขทุกๆ ท่าน สวัสดีค่ะ